สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานโรงเรียนบ้านเขลา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอะไร
ทำไมเราเหนื่อยจัง
ไผสิบ่เหนื่อย มื้อนี้เหนื่อยอีหลี
เมื่อยแดดเด้ บ่ได้เมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
ปกติลงรถมาเฮาต้องได้นอนเด้ อันนี้เฮาไปซักผ้าในเมืองไง ไปทำธุระหลายอย่างก็เลยบ่ได้นอน <laughs> ดีไซเนอร์สาว ผู้เสี่ยงตามอง
เฮาก็นึกว่ามองกล้อง
มองกล้องจั่งใด ขวมกล้องไปเนาะ
เฮาก็นึกว่ามองกล้องที่ไหนได้ มอง
ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนบ้านเขลา ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ค่ำมืดปืดตาแล้วพี่น้อง ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ร้อนมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะครับ กำลังออกมาหน้างานหาเลาะซื้ออาหารการกิน
เอา
จะมาถามหาใคร
บัตรจักบาทเนาะ
บ่ แรกไปละ
บัตรแรกไปแต่ 4 โมงเช้า
ออกขึ้นออกมาได้ เขาแรกมาที่เขาขึ้นออกมา
รถ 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 เดี๋ยวรถเพิ่นกะพัง
ข้าวเหนียวก็มีนะ ข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้บ่คิดอยากหยังเลย อยากแต่น้ำเย็นๆ อย่างเดียว แล้วก็อยากนอนด้วย ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน
สวัสดีจ้าพี่
สวัสดีครับ บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก หากมีไผมาหยอก
เกาเหลาบ่
ไม่รู้จะกินอะไร รู้แต่อยากน้ำเย็นๆ
น้ำโค้ก
เอาน้ำหยังวะ
จะตุยละ มันฮ้อน
เอาน้ำมะพร้าวเนี่ย
น้ำมะพร้าวนำเด้อค่ะ แก้วหนึ่ง
เอา จกเอา
นี่ไง เป็นเท่าใด เดี๋ยวเอานะ ไปเลือกก่อน
โอเค โอเค มีไลฟ์สดด้วยพี่น้อง ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ผมเข้ากลุ่มไลฟ์สดถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับ รอบนี้
เอาข้าวเหนียวหกห่อค่ะ พี่ไอ้สั่งส้มตำแล้วบ่
เอา ข้าวเหนียวคือบ่ไปจกเอา
ไม่ บ่กินกะซ่าง ไปจกเอาใหม่แล้วแต่ สิกินข้าวเหนียวอันนี้
โอเค <laughs>
อีหยัง อย่าถ่ายใกล้ปานนั้นแม่ มันก็เห็นเหื่อหมดซุเม็ดแล้ว
เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเปียกแล้ว
เปียกแล้วเนาะ คนฮ้อน มาเบิ่ง อุ๊ย สอรี่ค่ะ ยังบ่เห็น ตำหยังพี่ไอ้
ตำป่า หรือจะเอาตำอะไรอีก
เอาตำหยัง
ตำธรรมดา
ตำหยัง ตำนี้ก็พอ
เอาตำเดียวนะ มันกินบ่เบิดดอก
กินเกาเหลาบ่ สดฮ้อนๆ
เกาเหลาก็ซื้อไปถ้วยหนึ่งก็พอ กินด้วยกัน ยังไงมันก็กินไม่หมด เพราะแนวกินมันเยอะ
เป็นไรทานคะ
หมูทอดค่ะพี่จ้อน เป็นเท่าไหร่คะทั้งเบิดรวมตำป่า
ตำป่านำมันบ่ครับ ตำป่าหมู
เอ๊ะ ยังไม่เดินไปฝั่งนู้นเลย มีอะไรขายมั่ง ไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกหมึกย่าง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ของขายหน้างาน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
น้องบิวตี้ เพชรบ้านแพง
พี่น้อง มาซื้อได้หยังกินแลง
อุ้ย ยังบ่ได้หยังเลยนะ กำลังสั่งอันตำป่ากับปิ้งหมูปิ้งหยังอยู่
มาซื้อน้ำปลา ซื้อน้ำปลา
เป็นยังไงเศรษฐกิจทุกวันนี้ กางจักเต็นท์
สี่เต็นท์
สี่เต็นท์บ่
เฮ็ดงานกับบ่เต็นท์เยอะก็มันเมื่อย จักบาทค่ะแม่
มันฮ้อน มันหน้าฮ้อน เฮ็ดหยังก็เมื่อยหน้าฮ้อน
นอนก็บ่เต็มอิ่มพร้อมเด้
ขนาดเฮานั่งอยู่พัดลมก็ยังเหงื่อแตกเหงื่อแตน
เต้นแต่ละมื้อนี่หน้าเหยอะว่าซั่น ครีมรองพื้นลุงหนาส่ำใดก็บ่อยู่ ย้อนว่ามันฮ้อน
มื้อนี้ล่ะสิบ่รอดนี่ ลงรถมาบ่ได้อยู่ เป็นซักผ้าในเมือง ก็เลยบ่ได้นอนซ้ำ เอาละครับผม เอ้า ยังมีออกไปตัวนี้ มีร้านเสื้อด้วย ประมาณนี้นะครับผม หน้างานของเรา เอาไส้กรอกนะครับ หน่วยมนๆ ครับพ่อ เอา 30 บาทครับ
ได้ยัง
ซื้อจักอันนี่เกาเหลา
อันเดียว
เออ
เฮาก็นึกว่าไปซื้อเกาเหลาเนาะ ไปย่างถ่ายผู้สาวเฉย
ไปซื้อไส้กรอก ผู้ชายถ่ายสาว
สาวเฉินหลง
สาวบิวตี้
โอ้ จ้ะ บิวตี้ ซื้อหลอกลวงกันน่ะ
<laughs>
ไอ้หลง
เอาละครับผม ประมาณนี้นะครับ หน้างานนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ